สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุขุมสุขคนนะครับ มาพอกับผมอีกคลิปหนึ่งบ่าวโอ๋อินดี้นะครับพ่อแม่พี่น้องผมแต่งตัวแล้วครับ ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องลุยสวนครับวันนี้บ่ได้พามาลุยสมุนไพรนะครับผม วันนี้ครับ ผมไปเอาเห็ดมาแล้วครับ ผมไปเก็บเห็ดมาแล้วครับไม่ต้องเก็บแล้วพ่อแม่พี่น้องเห็ดปวกครับผม ครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งไกลๆเด้อนี่ครับเห็ดปวกนะ อันนี้เห็ดปวกครับ เห็ดปวกนะครับผม เมื่อนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเพาะเห็ดปวกครับผมเห็ดปวกสูตรเก่าเนี่ยผมก็เคยใส่ได้อยู่ครับผมตอนที่ผมอยู่เขาชะเมาเนาะแต่นั้นผมใช้ผมไปขุดเอาจาวปวก วิธีสูตรเก่าของผมนี่ผมไปขุดเอาจาวปวกแล้วก็ไปเอาข้าวสุกข้าวสวยนะครับ ผสมกับน้ำยี่สิบลิตรหมักไว้จนมันขึ้น จนมันขึ้นไอ้ ฟองครับผมจึงเอาไปหด แต่สูตรนี้ไม่ต้องครับผมเพราะเห็ดมันขยายด้วยสเปอร์ ครับผม เห็ดมันขยายด้วยสเปอร์ เราก็เอาปั่นเลยครับผมเดี๋ยวจะปั่นนี่ครับโถปั่นนี่ครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับโถปั่นครับผม ปัจจุบันครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาปั่นก่อนเลย เดี๋ยวผมจะบอกวิธีเห็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องว่า เพาะเห็ดแบบมีกินทั้งปีจะเพาะแบบไหนครับผมเราจะทำแบบไหนครับผมก่อนอื่นเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่โถปั่นเลย วิธีเพาะง่ายๆครับพ่อแม่พี่น้องไม่ต้องเรื่องสะอาดก็ได้ครับผมแต่ต้องเป็นเห็ดมันนะเราจะเอาพันธุ์ไหนครับแล้วเขาจะเอาพันธุ์ใหญ่พันธุ์หน่อยเขาใส่ไปเลยครับผมใส่ไปเลยครับ นะครับผม ใส่ไปเลย ใส่ไปให้หมดใส่โถปั่นไปเลยครับ น้ำมันก็เอาแบบไปเทใส่ครับผม น้ำมันหามถิ่มด้วยครับนี่สเปอร์ยังดีเลยเนี่ยครับ สูตรนี้นะครับสูตรนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องสูตรนี้เด้อครับสูตรนี้สิอาศัยปวกน้ำนะครับสูตรนี้อาศัยปวกอาศัยปวกแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันให้ผมปั่นแล้วก่อนครับ ใส่น้ำด้วยครับเด้อครับ ใส่น้ำให้มันปั่นง่ายๆครับ ใส่น้ำให้มันละเอียดเลยพ่อแม่พี่น้อง ใส่น้ำให้ละเอียดเลยครับใส่ใส่น้ำให้มันปั่นง่ายง่ายปั่นให้ละเอียดเลย เบิ้งก่อนครับละเอียดยังครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราต้องถอดเครื่องออกก่อนละเอียดไหม สุดยอดครับพ่อแม่พี่น้องละเอียดเลยครับปัจจุบันนี้ ครับ อ่าทีนี้เรามาดูกันครับตามผมมาครับพ่อแม่พี่น้อง บัตรนี้ครับ เขาก็ล่างเลยครับล่างล่างเอาเห็ดลงน้ำให้หมดครับผสมน้ำประมาณยี่สิบลิตรเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ประมาณยี่สิบลิตรเด้อ สูตรเก่าของผมเนี่ยมันก็ พอเห็ดไปแล้วมันก็ออกดูครับแต่มันออกเฉพาะหนาของมันครับ สูตรเก่านะสูตรเก่าคือเราไปขุดปลวกไปขุดเอาจาวปลวกมาผสม กับข้าวสุกสองกิโลนะครับเนาะแล้วก็บดแต่มันเข้ากันแล้วก็เอาไปแช่ไว้ในน้ำ จนมันขึ้นฟองครับถึงจะเอาไปรดแต่สูตรนี้บ่ต้องครับพ่อแม่พี่น้องสูตรเนี้ย เราปั่นละเอียดเสร็จแล้วเราเทลงเลยครับเทลงเลย เทลงน้ำเลยครับเทลงน้ำเลยนะครับเนี่ยนี่คือสูตรเพาะเห็ดปลวกสูตรใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับเห็นบอยมันสีมันสีออกขาวๆด้วยพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมันสีออกขาวๆด้วยครับวิธีการเพาะมันต้องอาศัยปลวกด้วยจะอาศัยแบบไหนเดี๋ยวให้ไปเบิ่งกันเดี๋ยวผมสีรดไปผมสีรดไปผมสีอธิบายไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ น้ำน้อยไปหน่อย ผมต้องใส่น้ำยี่สิบลิตรครับ ต้องใส่น้ำยี่สิบลิตรเด้อต้องใส่ให้ได้ยี่สิบลิตรนะพ่อแม่พี่น้อง ดอกหนึ่งจริงๆแล้วดอกหนึ่งต่อยี่สิบลิตรนะครับดอกหนึ่ง สิบลิตรก็ได้ยี่สิบลิตรก็ได้เห็นบอมันสีออกสีขาวๆพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ออกสีขาวๆเลยเห็นบอครับ ออกสีขาวๆเลย บัดตานี่ครับผม บัดตานี่เฮาค้นครับค้นก่อน คนให้มันเข้ากันให้หมดเลยครับคนให้เข้ากันให้หมด วันนี้ผมแต่งตัว เตรียมลุยสวนผมเฉพาะเลยนะเนี่ยครับ ฝนตกหลายเลยยังไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าซ้ำฝนตกคักโพดครับทีนี้เราก็ตักเลยครับพ่อแม่พี่น้องเขาเอาบัวมาตักเลยครับ ตักให้เต็มบัวเลย ครับ เดี๋ยวเราไปกัน ยัดประกอบฝาบัวกัน ปัจจุบันพ่อ เขาตักมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเขาหดเลยครับ หดเลยครับ รดเลยครับผม วิธีนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องให้เขาหดแบบแสงอากาศเข้าหน่อยนะครับ เรารดให้แสงอากาศเข้าหน่อยรดไปเลยครับผมสำหรับเวลาเราปั่นเห็ดแล้วนะเราผสมแล้วเรารดเลยครับผม วิธีนี้คือต้องรอปลวกขึ้นมา กัดกินใบไม้ ต้องรอปลวกขึ้นมากินตอนกลางคืนเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะวิธีนี้ปลวกจะกินได้ เวลาเดียวคือเวลากลางคืนครับผมทำไมถึงต้องอาศัยปลวกเพราะปลวกจากคาบพวกสปอร์เนี่ยครับผมขยายครับผมออกไป ให้มันเกิดครับผมต้องอาศัยปลวกได้พ่อแม่พี่น้องคันปลวกบ่คาบบ่เกิดเลยครับนี่คือเรื่องจริงครับผมต้องอาศัยปลวกครับผมหดเห็ดทั่วเลยพ่อแม่พี่น้อง ครับ เดี๋ยวพ่อผมหดไก่แล้วแล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกวิธีหนึ่งว่าอีกวิธีหนึ่งทำยังไงครับผมอีกวิธีหนึ่งคือปลวกจะกินได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยครับผมคือวิธีกบดิน คือเราหาไม้มา หาไม้มาเลยพ่อแม่พี่น้อง หาไม้มาไม้ที่ไม่ใช่ไม้เป็นพิษนะครับเอามาเลยครับที่ไม่ใช่ไม้เป็นพิษ แล้วเราก็เอาดินกบรดน้ำเสร็จเอาดินกบเพราะปลวกจะกินได้ทั้งกลางคืนทั้งกลางวันปลวกจะมากินไม้ครับอันนี้ปลวกก็จะมากินนะครับเนี่ย ห้องหดมองปลวกที่มีปลวกก็ดีนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเอามาหดให้หมดก่อน เฮาหดเห็ดทั่วโค่นเด้อพ่อแม่พี่น้อง หดเห็ดทั่วโค่นกันครับ ต้องหดให้แสงอากาศเข้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ นี่แหละคือวิธีเพาะเห็ดครับผม วิธีนี้คือวิธีที่ได้ผลที่สุดครับ วิธีนี้กินได้หมดปีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนี่ยมันเกิดเลยครับผมเนี่ยแหละวิธีเรากระจายเชื้อเพราะว่าทำไมเห็ดไปเกิดจากที่อื่นๆทำไมถึงไม่เกิดทางเรามั่งเราก็ใช้วิธีนี้เลยใส่โถปั่นแล้วมารดน้ำเลยครับผมหนึ่งดอกก็ได้พ่อแม่พี่น้องหนึ่งดอกผสมน้ำยี่สิบลิตรหดเลยครับผม ไปเอาอีก นี่แหละมันก็จะเกิดเมื่อปีเลยพ่อแม่พี่น้องมาจะนี่ครับผมวิธีนี้วิธีที่ได้ผลดีที่สุดเลยนะครับวิธีนี้ เนี่ยผลดีอีหลีพ่อแม่พี่น้องได้ผลอีหลีครับ แล้วปลวกก็จะขึ้นมากินกินเชื้อของเห็ดกลางคืนครับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะหมดก่อนเดี๋ยวผมศึกษาทิศเดี๋ยวผมจะหมดก่อนครับเดี๋ยวศึกษาทิศการเพาะอีกแบบหนึ่งเพาะแบบไหนครับผมที่ปลวกกินได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเพราะอันนี้ย่ำนี่แสง คันว่าเฮ็ดวิธีนี้ก็ได้ผลดีครับแต่ว่าต้องอาศัยปลวกขึ้นมากินกลางคืนครับผมเพราะปลวก ต้องอาศัยปลวกเท่านั้นครับจังสิเกิดเห็ดปลวกแปลกบ่พ่อแม่พี่น้องครับผมอาศัยเชื้อคือซื้อบ่เกิดเด้มันบ่คือเสื้อไอ้เห็ดไอ้นั่นเด้เห็ดอกม่วงเด้ครับเห็ดอกม่วงเอาไปปล่อยๆมันซื่อๆมันก็เกิดแต่เห็ดตัวนี้ครับผม เห็ดปลวกต้องอาศัยปลวกด้วยครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน เดี๋ยวพอมันเกิดแล้วผมสิมาทายเบิ่งอีกทีนึงครับพ่อแม่พี่น้องที่ผมหดไว้นี่เด้อถ้ามันเกิดอีกผมสิมาทายเบิ่งอีกทีนึงครับ เกิดเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องหมู่เนี่ยเกิดเบิดครับเนี่ยเกิดเบิดแหละ เหลืออีกถังนึงครับถังสุดท้ายแล้วครับผม อีกวิธีหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องอีกวิธีหนึ่งคือขุดหลุมครับ ขุดหลุมก่อนครับผม คนกับบ่ต้องลึกปานใดครับคนพ่อประมาณนะครับพ่อแม่พี่น้องทำไมถึงต้องขุดหลุมครับ เพราะสุวิธีนี้ครับผมวิธีนี้จะได้ผลดีที่สุดเพราะปลวกจะกิน เนื้อไม้ได้มากที่สุดครับ จะกินแบบไหนครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งกัน อ่าพอเอาคนได้แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง พอเราขุดได้แล้วเฮาใส่เนื้อไม้อีหยังก็ได้ครับ แต่ห้ามเป็นไม้มีพิษนะครับ ใช้เนื้อไม้ห้ามเป็นไม้มีพิษ ไม้อะไรได้หมดครับผมหักใส่เลยครับ ใส่เลย หักใส่หมดครับ ใส่ไปเลยครับ ไม่แบบมีก็ได้ไม่ยังก็ได้ครับใส่ไปให้หมด ผู้ใดติดตามคลิปผมเบิ่งเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งมองนี่ไว้ดีๆนะครับว่ามันสิเกิดบ่ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายเบิ่งอีกทีนึง พอเราใช้เนื้อไม้ได้แล้วพ่อแม่พี่น้องบัตรนี่ครับลดเลยครับผมลดน้ำเลยครับ ใส่เนื้อไม้แล้วลดน้ำเลยลดให้ชุ่มเลยครับลดให้ชุ่มเลย ลดให้เปียกเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องลดให้เปียกเลย สูตรนี่ครับปวกสิกินได้ทั้งยามเว้นทั้งยามคืนเพราะว่าเราจะกลบดินครับ พอชุ่มแล้วเราก็กบครับพ่อแม่พี่น้อง กบให้มิดเลยนะครับนะกบเลยเอาดินกบให้มิดเลย แล้วก็ซ้ำนาหน่อยนึงครับ ลดซ้ำหน้าหน่อยหนึ่ง แล้วก็ลด แล้วก็ลดซ้ำหน้าอีกหน่อยนึงครับเพื่อเรียกปวกมานั่นเองครับผม แปลกบ่พี่น้องต้องอาศัยปวกด้วยครับแปลกบ่ครับ บัดนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็ได้สาธิตวิธีการเฮ็ดแล้วนะครับเนาะนี่แหละครับ แต่ก่อนเนี่ยผมสิเอาแบบ แต่ก่อนนะครับนะ แต่ก่อนผมสิกลจาวปวกครับแต่ก่อนกลจาวปวกมาลองเฮ็ดเบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง ว่ามันสิได้ผลบ่ ผมลองเบิ่งเบิดแล้วครับบ่ว่าอีหยังผมเป็นคนมักลองผมเป็นคนมักเฮ็ดและผมเป็นคนชอบทำครับ ใส่ปวกกับเขามันก็เกิดอยู่ครับแต่มันเกิดตามฤดูกาลมันเกิดตามหน้ามันครับแต่สูตรนี้ครับพ่อแม่พี่น้องกินได้หมดปีครับสูตรนี้ครับผมสูตรนี้กินได้หมดปีนะครับ รสวิธีหนึ่งคือรสแบบนี้แต่มันปวกจะออกเฉพาะ กลางคืนปวกจะกินกลางวันไม่ได้ แต่วิธีนี้ได้ผลเยี่ยมที่สุดเลยครับปวกมันสิกิน เฉพาะ กลางวันกลางคืนได้เลยครับผมเฉพาะสองคาบเลยปวกมันกินนะครับเนาะเพราะมามันขยายพันธุ์โดยสเปิร์มมันต้องอาศัยปวกกัดแทะน้ำครับผมแปลกบ่ครับพ่อแม่พี่น้องคันบ่มีปวกมันอยู่มันสิบ่เกิด นี่คือเรื่องจริงครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือสูตรนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องลองสาธิตเบิ่งครับและมันได้ผลจริงครับผมผมเป็นคนมักลองผมเป็นคนมักเฮ็ดผมเฮ็ดอีหยังที่มันแปลกๆผมเฮ็ดแทบทุกอย่างครับผมเพราะผมเป็นคนชอบลอง บ่ว่าเกี่ยวกับผมกับเพลงผมเป็นคนมักตรงปนแต่งครับผมเป็นคนมักลองจังซี่ครับผม อะไรดีๆที่ผมเคยทำแล้วได้ผล ผมจะเอามาบอกพ่อแม่พี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเด้อลองเฮ็ดเบิ่งขันได้สูตรได้ผลอย่างไรเอามาอัพลงเอามาคอมเมนต์ใต้คลิปผมด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องโอ้เหงื่อแตกครับผมสำหรับคลิปนี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ผมเนี่ยสำหรับคลิปดีๆต่อไปจะเป็นคลิปสมุนไพรคือเก่าเลยครับพ่อแม่พี่น้องเพราะช่องผมผมเน้นที่สมุนไพร จะหาสาระดีๆมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ